ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ไม่ได้อัดกันมานานนะครับสำหรับคอร์สเรียนการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นด้วย C Sharp แล้วก็ Visual Studio นะครับผม ก็ได้รับคำขอมาค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ ว่าสอนให้ติดต่อกับฐานข้อมูลหน่อยได้ไหมนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาลองเขียนโปรแกรมการติดต่อกับฐานข้อมูลนะครับ โดยฐานข้อมูลผมใช้เป็นแบบตัวง่ายๆ แล้วกัน เอาไว้ใช้ ที่เราเคยใช้กันบนเว็บนะครับผม ถ้าเกิดใครเคยเขียน PHP นะครับผมเบื้องต้นจะเคยติดต่อกับฐานข้อมูลตัวนี้แน่นอนนะครับผมชื่อว่า MySQL นั่นเองนะกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราเขียนโปรแกรมครั้งนี้แล้วเนี่ย เราสามารถเขียนโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมบนเดสก์ท็อปเนี่ยไปติดต่อกับบนเว็บได้เลย สามารถใช้ข้อมูลเดียวกันได้นะครับ co กันได้นั่นเองนะครับผมแบบง่ายๆนะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ยวิธีเวลาเราจะเริ่มเขียนโปรแกรมบน MySQL ที่จะติดต่อกับตัว C Sharp ของเราเนี่ย เราจะต้องไปโหลดตัวหนึ่งมาครับผม 2 ตัวมาสิ ตัวแรกนะครับผมชื่อว่าโปรแกรมนี้ครับ โปรแกรม XAMPP ครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมหาดาวน์โหลดได้จาก Google นะครับผม เนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับผม พอดาวน์โหลดมาปุ๊บนะผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างนี้มา ตอนแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเวลาเปิดครั้งแรก นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วครับผมให้เราไป start ครับตัว Apache ครับกับตัว MySQL นะครับผมกด start ไปเลย 2 ตัว อันดับแรกเราจะสร้างฐานข้อมูลใช่ไหมผมขอข้ามตรงส่วน install ไปนะครับผมตรงส่วนการติดตั้งโปรแกรมไป เพราะว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับเราอยู่แล้วเนาะน่าจะง่ายอยู่แล้ว คน IT คนเรียนน่าจะสามารถทำได้นะครับผมแค่กด next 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 ไปนะครับผม พอกด start 2 ตัวนี้เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วเราต้องลองสร้างตัว table นะครับผมตัวตารางของเรามาเนี่ยในตัวฐานข้อมูลของเราเนี่ยจำลองมาก่อนเนาะว่า โปรแกรมเราเนี่ยจะติดต่ออะไรยังไงนะครับผม คลิกไปที่ admin ครับ พอเรา start 2 ตัวเมื่อกี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีตัวหน้าต่างหน้าเว็บขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาให้เราเป็นตัว PHP MyAdmin ครับ เป็น tool นะครับผมที่จะมาช่วยจัดการตัวฐานข้อมูล MySQL ให้เรานั่นเอง ไปที่ user ครับผม แล้วก็ เราต้องทำการสร้าง user ใหม่นะครับ กด add user ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ username ของเรานะครับผม ผมก็ให้เป็น test แล้วกันเนาะ ชื่อว่า test host ตรงนี้ผมใส่เป็น local host แล้วกันเนาะ local host ตัว password นะครับผมก็ตั้งให้มันได้นะครับผมก็เป็น 123456 แล้วกัน 123456 นะครับผม ก็จะตั้งเป็นอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเขียนโค้ดเนี่ยก็แก้ให้ตรงกับข้อมูลที่เราได้กรอกไปนะครับผม กรณีนี้ผมก็ให้เป็น เดี๋ยวผมตรงนี้ผมค่อยมาติ๊กแล้วกัน กด go ไปก่อนครับ เราก็จะได้หน้าตาฐานข้อมูล เอ้ย ได้ตัว user มาแล้วนะครับ ที่ชื่อว่า test ต่อมาครับ เราได้ user มาแล้ว เราลองสร้างตัว database ของเรานะครับ ตัว table ของเรา ที่เอาไว้เก็บข้อมูล ตรงนี้ครับ กด new ครับผม แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ชื่อ database ของเรานะครับ ที่เราจะต้องการจะตั้งนะครับ ในที่นี้ผมเหมือนเดิมแล้วกันว่า test data แล้วกันครับ test database แล้วกัน ใส่เข้าไป ตรงนี้ผมขอเลือกเป็น นี่ครับ UTF-8 ครับ UTF-8 underscore unicode แล้วก็ underscore ci นะครับผม กด create ครับ นี่เราก็จะได้ตัว test database ของเรานี่มาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมที่เราตั้งชื่อไว้นะครับผม ก็คลิกไปครับ ตอนนี้ว่างเปล่าเห็นไหมว่างเปล่าคืออะไร ว่างเปล่าคือตอนนี้เราเหมือนมี database ขึ้นมาแล้วอันนึง แต่เราไม่มีตารางเก็บข้อมูลของเราเลย เหมือนกับ Excel ครับ นึกถึงภาพว่าเราได้สร้างไฟล์ Excel ขึ้นมาไฟล์หนึ่งแล้วเนี่ย แต่ยังไม่มีตัวตารางที่ไว้เก็บข้อมูลเลย ดังนั้นวิธีการสร้างตารางที่เอาไว้เก็บข้อมูลนะครับ ง่ายๆ คือใส่ตรงนี้ ใส่ name ครับ ก็คือใส่ชื่อตารางไป ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมเป็น test table แล้วกัน ติดกันเลยนะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ตรงนี้คือ number of column ก็คือตัวคอลัมน์ครับที่เราจะใส่ข้อมูล จินตนาการเป็น Excel ครับ Excel เนี่ยจะมีคอลัมน์ใช่ไหมครับ อยู่ด้านบนบอกว่าเป็นชื่อนามสกุลลูกค้าหรือว่าอะไรให้เราเก็บใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือตารางแถวด้านบนลงมานั่นเอง ผมให้เป็น 2 อันแล้วกัน นี่ครับ พอกด go เมื่อกี้ไปเนี่ย มันก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้ ซึ่งหน้าต่างนี้จะเป็นตัวกำหนดครับว่าในแต่ละแถวเนี่ยเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับผม ตัวแรกผมให้เก็บเป็น int แล้วกัน ก็คือให้เก็บเป็นตัวเลขจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เป็น int แล้ว name เนี่ย name คืออะไร name คือชื่อของตัวค่าที่เราจะเก็บนะครับ อย่างเช่นปกติเนี่ย ถ้าเราจะเก็บชื่อเนี่ย เราจะต้องเก็บในคอลัมน์ name ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราจะเก็บนามสกุลเนี่ย เราต้องเก็บใน last name อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้สามารถดูได้นะครับง่ายๆ อันนี้ name อันนี้ผมให้เก็บเป็น id แล้วกัน ที่เป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็น int นะครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ย ตรงนี้ผมให้เป็นเขียนว่า name แล้วกัน ก็คือไว้เก็บชื่อนั่นเอง เก็บชื่อเนี่ย ประเภทมันไม่ใช่จำนวนเต็มแน่นอนจริงไหมประเภทมันเนี่ยจะต้องเป็นข้อความนะผมคลิกไปครับ เพื่อเปลี่ยนประเภทให้มัน ผมเลือกเป็น text เลยแล้วกันง่ายๆนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นคอมเมนต์ครับของตารางบอกว่า ตารางเนี่ยเอาไว้เก็บอะไรนะครับ เก็บค่าอะไร แต่ในกรณีนี้ผมไม่ต้องกำหนดให้มันก่อนแล้วกันเนาะกดไปที่ save ครับแทนเราก็ได้ตารางมา1ตารางละ เป็น1 table ของเรา วิธีการดูนะครับ ก็คือคลิกเข้าไป ตอนนี้เห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันบอกว่าตอนนี้มัน empty result ครับ ก็คือไม่มีข้อมูลของเรานะครับ zero rows เห็นไหมก็คือไม่มีข้อมูลของเราเลยแม้แต่อันเดียว วิธีการเพิ่มข้อมูลของเราเมื่อกี้เป็นการสร้าง structure นะ เป็นการสร้างโครงสร้างให้ข้อมูลนะว่าฐานข้อมูลตัว table ที่ชื่อว่า test table เนี่ย ตัวตารางเนี้ยเก็บอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างใส่ข้อมูลให้มันเลย วิธีการใส่นะครับ ไปที่ insert ครับ insert แต่ถ้าใครลงภาษาไทยมันก็จะเขียนว่าแทรกนะครับผม คลิกไป เห็นไหมครับ ID ตัวเมื่อกี้ที่เราใส่คือ ID กับ name เห็นไหม ID คือตัวเลขใช่ไหมครับ ที่เป็น int name ก็คือเป็นประเภทของมันเนี่ยเป็น text ดังนั้นผมใส่ไปได้เลยว่า ID เป็น 1 ก็ได้ครับ เพราะว่าให้มันเข้าเงื่อนไขว่ามันเป็น int แล้วกัน name เนี่ยผมใส่ว่าเป็นชื่ออะไรดีล่ะ ชื่อ A แล้วกัน อ่ะง่ายๆ อีกอันหนึงก็ง่ายๆครับว่าชื่อ B ผมไม่อยากคิดอะไรนานละ เสร็จแล้วก็ไงครับ กด go แค่นี้ครับ ข้อมูลของเรา กดดูตรง browse เห็นไหม ข้อมูลของเราก็จะมาอยู่ในตารางเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกมันเป็น empty ใช่ไหมครับ บอกว่า zero row ก็คือไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราสร้างในส่วนของ database ของเราได้แล้วนะครับ แบบง่ายๆ กลับไปใหม่ครับ กลับไปที่ตรงรูปบ้านตรงนี้ คลิกไป ไปที่ user ครับ เพื่อจะจัดการกับตัว user ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ user ที่ชื่อว่า test เนี่ยนะครับผม กดไปที่ edit ครับ แล้วก็เลือกไปที่ check all ครับผม ก็คือติ๊กให้หมดเลยบอกว่า user เนี่ยสามารถเลือกข้อมูล สามารถอัปเดต สามารถแทรกข้อมูลลงไปได้ สามารถลบข้อมูลได้นะครับผม แล้วก็กดไปที่ go ก่อนนะครับผม ก็จะกลับมาหน้านี้หน้าเดิม edit ใหม่ครับผม ไปที่ database เลือก database ที่เราต้องการนะครับผม อย่างเช่นเลือกไปที่เราตั้งชื่อว่าอะไรนะ test database ใช่ไหม check all เหมือนเดิม แล้วก็กด go ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับผม ก็เสร็จไปแล้วนะครับในส่วนของฐานข้อมูล ต่อมาเราต้องการให้ C Sharp ของเราเนี่ยติดต่อกับฐานข้อมูลได้ใช่ไหม ซึ่งวิธีการที่จะไม่ติดต่อกับฐานข้อมูลได้เนี่ย ก็อันดับแรกเลยผมขอสร้างโปรเจกต์ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เลือกเป็น WPF application เหมือนเดิมนะครับผม ผมตั้งเป็น test database connect แล้วกันครับผม แล้วกดไปที่โอเคนะครับ เราก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งใช่ไหม ผมจะให้มันเป็นว่าคลิกไปที่ button เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย คลิกไปที่ปุ่มตัวหนึ่งเนี่ย แล้วข้อมูล ในส่วนที่อยู่ของใน Database ของผมเนี่ย แสดงขึ้นมานะครับผมบนหน้าจอเป็น message box ง่ายๆแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครต้องการไปประยุกต์ใช้เนี่ย ก็สามารถดึงค่าจากตรงนั้นไปใช้งานได้เลยนะ ไปที่ Toolbox ครับ เลือก Control ที่ชื่อว่า Button ใช่ไหมที่เราต้องการจะเอามาสร้างเป็นปุ่ม สร้างแปะลงไปเลย Double click ครับ เพื่อสร้าง Event ให้มัน Double click ให้มันสร้างเป็นโค้ดให้มันนะครับผม แต่ตอนนี้เรายังไม่มีวิธีการติดต่อกับฐานข้อมูลจริงไหม เราให้ไปโหลดตัวหนึ่งมาครับ ที่ชื่อว่า connector เป็น connector ครับผม search ไปที่ Google นะครับ MySQL เว้นวรรคแล้ว connector ครับ คลิกไปที่อันแรกเลย หรือว่าจะพิมพ์ชื่อเว็บก็ได้นะครับ www.mysql.com/product/ แล้วก็ connector นะครับผม ให้ไปโหลดตัวนี้มาครับ aod.net นะครับผม เนี่ย driver for MySQL connector เนี่ย MySQL connector slash net นะครับผม เลือกเป็นนี่ครับ Microsoft Windows นะครับผม แล้วกดดาวน์โหลด พอกดดาวน์โหลดเนี่ยเหมือนเดิมครับ มันจะมีตัวติดตั้งให้เรานะครับผม เนี่ยคลิกไปที่ดาวน์โหลด พอมาถึงหน้าเนี่ยไม่ต้องไป sign up นะครับผม ไม่ต้อง sign up ก็ได้ สามารถกดนี่ครับ no thanks just start my download ได้เลย ถ้าคลิกไปปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างติดตั้งให้เรานะครับผม ก็แค่ติดตั้งก็เหมือนเดิมครับ คือการกด next ไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงส่วนนี้ผมก็ขอข้ามไปเช่นกันนะครับผม เพราะว่าแค่กดดาวน์โหลดแล้วก็กด next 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 ไปแค่นั้นเอง ต่อมาครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไฟล์มันจะอยู่ในไหนล่ะ ให้เราไปที่ไฟล์ตรง path ตรงที่เราได้ติดตั้งมันนั่นเอง ถ้าเรากด next ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่แก้ไขอะไรเลยเนี่ย มันจะอยู่ในตรงนี้ครับ ไปที่ตัว Explorer ของเรานะครับผม ไปที่ Drive C ครับ Program Files ครับผม ถ้าเกิดใครติดตั้งเป็น 64 บิตนะครับผม มันก็จะไปวงเล็บไว้นะครับว่า x86 นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดตั้งตัว Windows แบบ 64 บิตเนี่ย มันก็จะเป็น Program Files ปกตินะครับผม คลิกไปครับที่ Program Files แล้วก็ไปที่ MySQL MySQL Connector เนี่ยนะครับผม แล้วก็ไปที่ Assembly ไปที่ v 4.5 นะครับผม แล้วยังไงต่อ เนี่ย ตรงเนี้ยคือที่อยู่ของตัว connector เรา เหมือนกับว่าเป็นที่อยู่ของส่วนที่เอาไว้ติดต่อกับตัวฐานข้อมูลเรานั่นเอง เรารู้แล้วใช่ไหม แนะนำว่าคลิกขวาครับ แล้วก็ copy ไว้ก่อน คลิกขวาตรง path ตรงเนี้ย ตรงที่อยู่เนี้ย address ตรงเนี้ย copy ไว้ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วยังไงต่อ ตัวประตูตรงเนี้ย ปกติเนี่ย ในตัว Visual Studio เนี่ยมันจะไม่มีมาให้เราเลยนะครับผมเราต้องโหลดเข้ามาเอง เราก็เรียบโหลดเรียบร้อยแล้ว เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วจริงไหมจากตัว Setup เมื่อกี้ แล้วเราก็ได้ผ่านมาเมื่อกี้แล้วที่เรากดคลิกขวา Copy มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการเพิ่มนะครับผมเพิ่มประตูตัวนี้ให้เข้ามาอยู่ในตัว Visual Studio ของเรานะครับผม นี่ครับ คลิกไปที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมตรง Solution Explorer Reference ครับผม คลิกไปที่สามเหลี่ยม คลิกขวา Add Reference นะครับผม ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครที่ยังนี่มันก็ยังจะไม่มีนะครับผม นี่มันจะเป็นว่างๆเปล่าๆอย่างนี้ กดไปที่ Browse ครับผมตรงนี้แท็บตรงนี้ ตอนแรกมามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกดไปที่ Browse แล้วก็ไปที่ Browse ตรงนี้อีกทีนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้อยู่ในหน้าต่างนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ยังแบบมาถึงแล้วมันไปอยู่ตรงส่วนอื่นนะครับผมก็คลิกขวาแล้วก็ paste มันก็จะมาในโฟลเดอร์นะครับผมที่เราได้ไปหามาไว้เมื่อกี้นะครับผม คลิกไปที่ตัว mysql.data.dll นะครับผม แล้วก็กด Ctrl ค้างครับ เพื่อเลือกอีกตัวหนึ่งคือ mysql.web.dll แล้วกด add ครับ เห็นไหมเสร็จแล้วตัว 2 ตัวเนี้ยก็จะเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์เรา ติ๊กถูกข้างหน้าไว้เรียบร้อยนะครับผมเราก็กดโอเค เรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะมาอยู่ในของเราเรียบร้อย วิธีการโค้ดนะครับง่ายๆ ก็คือ 1 เราต้องสร้างคำสั่งให้มันก่อน ประกาศตัวแปรคำสั่งให้มันก่อนว่าเราต้องการจะ select อะไร เราต้องการจะเลือกอะไรนะครับผม ก็คือประกาศเป็นตัวแปร string นั่นเอง ถ้าเกิดใครเคยเรียนฐานข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วนะครับผมเราก็จะรู้ว่าคำสั่งเนี่ยอาจจะมีพวก insert update delete นะครับผมแล้วก็มีพวก select นะครับผมเอาไว้เลือกแสดงข้อมูลออกมานั่นเอง ผมก็พิมพ์เลยครับ select ก็คือการเลือก star ครับผมก็คือเลือกทั้งหมด from จากอะไรล่ะ จากเราก็ตามด้วยชื่อ table ของเรานั่นเองใช่ไหมชื่อ table ของเราคืออะไรนะ เลื่อนลงไปดูหน่อยสิชื่อ table ของเราคือ test database ใช่ไหมเอ้ย อันนี้มันชื่อ database ของเรานะครับผม คลิกเข้าไปหนึ่งทีก่อนนะครับ ชื่อ table ของเราคือ test table นั่นเองนะครับผม แหม สับสนนิดหน่อยนะ แล้วก็ copy เมื่อกี้เราก็มาวางได้เลยเป็น test table ชื่อเดียวกัน เห็นไหม test table อยู่ในชื่อ database ว่า test database นั่นเอง ต่อมาครับ ตอนนี้เราประกาศคำสั่งเรียบร้อยแล้วว่าให้ไปดึงข้อมูลทั้งหมดออกมา ต่อมาคือการประกาศ connection ครับ ก็คือการสร้างตัวเชื่อมต่อจากโปรแกรมเราไปยัง MySQL ของเรานั่นเอง เราก็ใส่เลยครับ วิธีการใช้นะครับง่ายๆคือ MySQL SQL ตัวเล็กนะครับ connection ตอนแรกมาปุ๊บมันจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้ก่อน ให้เราเอาเมาส์ขยายจอใหญ่เนาะไปวางตรงนี้เนี่ยเอาเมาส์ไปคลิกมันตรงสีแดงๆแล้วไปวางตรงนี้ กด using mysql data mysql client นะครับผม มันก็จะ import อะไรเข้ามาไม่รู้สักตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะเราก็ตามด้วยชื่อ object ครับ ชื่อ object ผมชื่อ con แล้วกัน เท่ากับ new mysql connection วงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วย string ข้างในนะครับผม ข้อความข้างในเนี่ยใส่อะไร ข้อความข้างในเนี่ยใส่เป็นรายละเอียดครับ อย่างเช่นชื่อ host ไม่ใช่ชื่อ host สิเป็น location นะครับที่ตัวฐานข้อมูลอยู่ แล้วก็มีชื่อ user นะครับผม แล้วก็ password แล้วก็ตัว database ของเรานั่นเอง ก็อันดับแรกเลยผมก็ใส่ host ไป เท่ากับอะไรครับ localhost ละกัน ถ้าเกิดในกรณีที่ติดต่อกันในเครื่องเราเองเนี่ยใช้เป็น localhost นะครับผม แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะติดต่อไปข้างนอกเนี่ย ก็ต้องใส่ IP ของเซิร์ฟเวอร์ของตัวที่เก็บ database ไว้นะครับผม แล้วก็ semicolon ครับ เมื่อเราใส่เสร็จ ตามด้วย user ครับ เท่ากับชื่อ user ของเรา ชื่อ user เราคือ test ใช่ไหม semicolon ตามด้วย password ครับ เท่ากับของเราใส่ 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วย database นะครับผม เท่ากับครับ ชื่อ database ของเรา ชื่อ database ของเราว่าอะไร test database ใช่ไหมตอนแรกผมบอกผิดว่าเป็นชื่อ table นะครับผม test database นะครับผมต่อมา ตอนนี้เราสร้างประกาศเหมือน connection เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าวิธีการว่าเหมือนกับสร้างประตูนะครับ ผมบอกว่าเราจะไปถึงเส้นทางนั้นได้ยังไง มีชื่อมีอะไรมั่งนะครับผม ต่อมาผมประกาศให้รู้ครับว่าประกาศ object command ของมันมาก่อนนะครับผม บอกว่าเราจะสั่งคำสั่งอะไรไปในตัว database ของเรานั่นเอง MySQL command ตัวเล็กตัวใหญ่ให้ถูกนะครับผม cmd ครับผม ตั้งชื่อให้มันว่า cmd แล้วกัน เท่ากับ new ครับ MySQL command วงเล็บเปิดครับ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ตามด้วย semicolon ภายในวงเล็บเนี่ย ให้ใส่เป็นตัวแปร SQL ของเรานะครับผมคำสั่งที่เราสร้างไว้ตรงนี้ ก็คือตัวแปร SQL นั่นเอง แล้วก็ลูกน้ำครับ1ที ตามด้วยตัว connection ของเราตามด้วยประตูของเรานั่นเอง ถ้าเทียบพูดกันง่ายๆนะครับผมก็คือเหมือนกับว่า สั่งว่ามันทำอะไรนะครับผมให้ตัว MySQL ตัวฐานข้อมูลเราเนี่ยรู้ เราก็บอกว่ามัน connection ไปที่ไหนล่ะอะไรประมาณนั้นนะครับผม ตอนนี้เราสร้างเป็น object มาแล้วเนาะ ต่อมาครับเราจะต้องทำการเปิดประตู ตอนนี้เราสร้างประตูแล้ว เราต้องทำการเหมือนว่าเปิดประตูขึ้นมานะครับผม โดยใช้คำสั่งว่า con ก็คือตัวชื่อ connection ของเรานะครับผม dot เปิดประตูคืออะไรล่ะ open เลยใช่ไหมล่ะ คือเปิดการเปิด ต่อมาครับเราก็สร้างตัว reader ให้มันนะครับผม เอาไว้ เหมือนอ่านค่านะครับผม MySQL ตัวเล็กตัวใหญ่เอาให้มันชัวร์นะครับผม data reader ก็ตั้งชื่อว่า reader แล้วกัน เท่ากับ cmd execute reader เหมือนกับว่าให้ตัว เนี่ยให้ตัว command ของเราเนี่ย ให้ตัวคำสั่งของเราเนี่ย execute ออกมา เพื่อที่จะรอรับคำสั่ง งงไหมครับ เหมือนกับว่าผมสั่งคุณว่า ผมสั่งให้นาย A เนี่ยไปบอกกับบอสว่าผมจะขอรายชื่อลูกค้าทั้งหมดของวันนี้ เสร็จแล้วปุ๊บนาย A ก็ทำการ execute ใช่ไหมครับ บอกเจ้านายว่า ผมต้องการค่านี้ เสร็จแล้วก็ให้นาย A เนี่ยรับกลับมานะครับผม เหมือนกันครับ เช่นเดียวกันกับตัว MySQL Data Reader นั่นเอง ก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปตามระเบียบนะครับผม ข้อมูลเนี่ย ที่เราอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยใน table ตัวเนี้ย เรารู้ไว้อย่างหนึ่งครับ ก็คือข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวจริงไหม ถ้ามันไม่ใช่มีแค่ตัวเดียว ดังนั้นเราต้องทำการ loop รับค่ามันเข้ามานั่นเอง loop อะไรดีล่ะ loop while ครับผม ทำไมต้องใช้ loop while เพราะว่า loop for เนี่ยมันจะมีแน่นอนใช่ไหมบอกว่าคุณเริ่มที่ 1 จบไปที่ 10 เริ่มไปที่ 10 จบไปที่ 20 อะไรเงี้ย แต่ถ้า loop while เนี่ยมันจะทำจนกว่าเงื่อนไขมันจะเป็นเท็จใช่ไหมถ้าเป็นเท็จปุ๊บมันจะไม่ทำ แต่ถ้าเป็นจริงอยู่มันจะทำ ดังนั้นค่าข้างในเนี่ย ตัวเงื่อนไขข้างในเนี่ยคือ reader ครับ dot read วงเล็บเปิด ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับว่ามันจะเป็นจริงนะครับผมเมื่อ ตัวข้อมูลเนี่ยมันได้อ่านนั่นเอง dot read นะครับผมเนี่ยออกมามันจะเป็น boolean นะครับผม ก็คือจะเก็บค่าที่เป็นจริงกับเป็นเท็จ เสร็จแล้วปุ๊บผมบอกว่าให้ข้อมูลเนี่ยมันแสดงขึ้นมาใช่ไหมบอกว่าข้อมูลเนี่ยแสดงขึ้นมาเป็น message box ขึ้นมาบอกเป็นรายละเอียด เนี่ยเป็น name ผมก็ใส่เลยครับว่า message box show เพื่อแสดงข้อมูลออกมาบนหน้าจอ วิธีการใช้นะครับผมใช้ค่าว่า ดึงค่าอะไรออกมานะครับผมใช้เป็นชื่อตัวแปรใช้เป็นชื่อ object ตัว MySQL reader นะครับผมที่ชื่อว่า reader ตัวเนี้ยเนี่ยชื่อ object ตัวเนี้ย dot ครับ get string วงเล็บเปิด วงเล็บปิด ข้างในนี้ใส่อะไรครับ ข้างในเนี้ยใส่คอลัมน์ครับ คอลัมน์คือตัวนี้ใช่ไหมว่าเราจะเอา name หรือเราจะเอา id ถ้าเราจะเอา id เราใส่เป็นเขียนไปเลย ต้องมีครอบด้วยนะครับฟันหนูครอบ ใส่เป็น id แต่ถ้าเราจะเอาเป็น name เนี่ยเราก็ใส่เป็น name ได้เลยนะครับผม ลองกด start ดูครับ เราก็จะได้หน้าต่างนี้มา คลิกไป เห็นไหมมันก็มี A มี B บอก ว่าคุณมั่วนิ่มไหมเนี่ย ผมบอกว่าผมมั่วนิ่มหรือเปล่านะครับผมลอง insert ค่าใหม่เข้าไปอีกค่าหนึ่งแล้วกัน เป็น 3 กับ 4 เป็นนาย demo จ้ากับนาย test จ้าแล้วกันนะครับผม เราก็กด go ตรงนี้ ไปกด browse ดูนะครับผมว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง มี A B demo จ้า test จ้านะครับผม ก็เปิดกด start ดูหนึ่งที กดที่ button โอเค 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 เห็นไหมครับ ค่าใหม่นะครับผมมันก็จะขึ้นมาตลอด ถ้าเกิดผมต้องการจะรับค่าจากคอลัมน์มาสัก 10 อันเนี่ย 20 อันเนี่ย ผมก็ไปเปลี่ยนแค่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ดึงมาได้เรื่อยๆเลย ผมจะ test อีกอันหนึ่งแล้วกัน เมื่อกี้เรามีคอลัมน์ ID กับคอลัมน์ name ใช่ไหม ผมไปดึงตัวคอลัมน์ name มาด้วยแล้วกัน เอ้ยคอลัมน์ ID มาด้วยแล้วกัน ผมก็เปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็น ID กด start ครับ กดที่ button เห็นไหม 1A 1 คืออะไร 1 คือ ID ตัวอีกตัวหนึ่งคือ name เห็นไหม3 demo จ้า 4 test จ้า ซึ่งมันก็ตรงเรียบร้อยนะครับผม ง่ายๆนะสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้ก่อนก็คือ บอกว่ามันมีคำสั่ง SQL ของเราเนี่ยสามารถใส่ไปตรงนี้ได้เลยแทนที่ตัวแปรนี้ได้เลย ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ select star หรือ from where หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับบอกว่าเป็นเงื่อนไขให้มันเนี่ยเราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยตรงบรรทัดเนี่ยก็คืออะไรครับ คือ connect คือตัวเหมือนกับว่าที่อยู่ของ database ของเรานะครับผม แล้วก็บอกรายละเอียดว่า user อะไรที่จะเข้าถึง database ชื่อว่าอะไรนะครับผม ต่อมาตรงส่วนนี้คือคำสั่ง เอาไว้ติดต่อกับตัว MySQL ต่อมาตรงนี้ก็คือการ connection ก็ให้มันเปิดนะครับผม ให้ประตูเนี่ย ตอนแรกเราสร้างประตูไว้ แล้วให้ประตูมันเปิด ต่อมาตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือตัวที่เอาไว้รับข้อมูลนะครับผมที่เราไป execute มันมานั่นเอง ที่เราไปทำคำสั่งมันออกมานั่นเองนะครับผม เอามาเก็บไว้ ตรงส่วนนี้คืออะไร ตรงส่วนนี้คือการ loop วนครับ loop วนว่าให้อ่านข้อมูลนะ ให้อ่านข้อมูลนะ บอกว่าเออเนี่ยข้อมูลเนี่ยยังอ่านได้อยู่หรือเปล่า ถ้ายังอ่านได้อยู่เนี่ย ก็จะให้มันแสดงเป็น message box ออกมานั่นเอง ง่ายๆนะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ part นี้ก็จะได้รู้เกี่ยวกับตัวการสร้างฐานข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วเนาะ แล้วก็การติดต่อกับฐานข้อมูลแบบเบื้องต้นมาแล้วนะครับผม อาจจะมี part ต่อไปนะครับ สอนว่าถ้าเกิดเราต้องการ insert ข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลล่ะ แบบอย่างเช่นเพิ่มรายชื่อลูกค้าหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับง่ายๆ ก็ติดตามชมใน part ต่อไปแล้วกันนะครับผม หรืออาจจะเป็นการสร้างโปรเจกต์ test แบบ demo เบื้องต้นนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ